คอมรุ่นเก่านะครับ ใช้น้ำยา อาร์ สิบสอง นะครับ ซึ่งปัจจุบันน้ำยาเนี่ยมันเลิกผลิตแล้ว หรือว่ามีก็มีน้อยนะครับ ตามแอป ทั่วไปนะครับ แต่เราวันนี้เราจะเปลี่ยนนะครับ ก็คือเราจะเปลี่ยน ตัวน้ำยา อาร์ สิบสอง มาใช้เป็นน้ำยา หนึ่งสามสี่ เอ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะสามารถใช้การใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะ ซ่อมรั่วนะครับ แล้วก็ ทำการล้างระบบก่อนนะครับ แล้วก็ถอดคอมตัวนี้ออก พร้อมกับเปลี่ยนน้ำมันคอมนะครับ ให้เป็นน้ำมันคอม หนึ่งสามสี่ เอ นะครับ แล้วก็ เข้าระบบแว็ก แล้วก็เติม น้ำยา เป็นน้ำยา หนึ่งสามสี่ เอ นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันจะ เย็น ตู้เย็นสามารถใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ
สารประกอบของเรือฮัก สีเขียว
ตัวนี้ก็ทำการแปลง น้ำยาเรียบร้อยนะครับ ของเดิมที่เป็น อาร์ สิบสอง นะครับ ตอนนี้ผมก็ ถ่ายตัวน้ำมันของเก่าออกนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันของ หนึ่งสามสี่ เอ ไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้ ล้างแว็กทำระบบนะครับ ก็เติมน้ำยา หนึ่งสามสี่ ไปนะครับ ตอนนี้น้ำยาก็ได้ตามมาตรฐานแล้วนะครับ ก็ผมเปิดมาสักประมาณ ชั่วโมงหนึ่งได้นะฮะ ตอนนี้อุณหภูมิก็ติดลบ สี่องศาแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวดูพรุ่งนี้อีกทีนึงครับ ถ้าเย็นก็คือ ปิดงานครับ เคสนี้ ทำการเปลี่ยน ตัวน้ำยานะครับ จากของเดิมเป็น อาร์ สิบสอง นะครับ ก็ทำการเปลี่ยน ล้างระบบเปลี่ยนน้ำมันคอม แล้วก็เติม หนึ่งสามสี่ เข้าไปนะครับ ก็ปิดงานครับ รอดูพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง ตอนนี้ติดลบที่ เจ็ด องศานะครับ แช่น้ำไว้ก็แข็งโป๊ก เรียบร้อยครับ ปิดงานครับตู้นี้ ซ่อมรั่วแล้วก็เปลี่ยน น้ำยานะครับ จาก อาร์ สิบสอง เป็น หนึ่งสามสี่ เอ นะครับ